จับตรงนี้
ใช้ ไลน์ ค่ะ เพราะว่าสามารถบอกได้โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สติกเกอร์ค่ะ น่ารักดีก็คงบอกรักไม่ค่อยหวานนะคะไม่ไม่ค่อยชอบอะไรหวานๆเท่าไหร่ก็ประมาณอวยพรนะคะ
ก็โซเชียลส่วนใหญ่ที่ใช้นะคะ ก็มี Facebook Twitter แล้วก็มี ไลน์ ค่ะ แล้วก็ถ้าจะบอกรักเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เราก็จะบอกคนในครอบครัวหรือเพื่อน หรือว่าคนสนิทที่รู้จักกันนะคะ
เอ่อเป็น ไลน์ แล้วก็ WhatsApp ค่ะ Facebook ด้วยค่ะ ประโยคที่ใช้ พอดีเป็นคนชอบภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เรียนญี่ปุ่นอยู่ด้วย ขอบอกเป็นคำว่าคิมิโอไอชิเตรุค่ะ แปลว่า ฉันรักคุณมากๆ
ใช้ไลน์ค่ะ เพราะว่าไลน์อ่ะมันจะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักอะค่ะ ก็เลยอยากให้แฟนที่ได้รับอะค่ะ ได้รับอะไรที่น่ารักน่ารักเหมือนกับเรา
Facebook ค่ะ เพราะว่าแฟนก็เล่น Facebook เหมือนกัน เราก็ได้สื่อสารกันได้ง่ายด้วยค่ะ
รักที่สุดเลย
ปกติก็ใช้ Facebook อะค่ะ ก็ Facebook มันจะง่ายเพราะว่าเพื่อนเราส่วนใหญ่ก็อยู่ก็ใช้ Facebook ด้วยกัน ก็คุยกันได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะคะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแบบพวก Facebook นะคะ หรือไม่งั้นก็ Twitter ถ้าหากว่าเราไม่สะดวกเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะไปทาง เอส เอ็ม เอส
ก็คงจะเป็น Facebook อะค่ะ เพราะว่าเป็น Social Network ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอะค่ะ
Facebook ค่ะ เพราะว่าเอ่อเพื่อนเล่นเยอะแล้วคุณแม่ก็เล่นด้วยค่ะ วาเลนไทน์ปีนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนน่ะ
รอให้เธอรักมา รักจากใจ